วันแรกที่ณิชาทำงานพาร์ทไทม์ที่ออสเตรเลีย เธอก็ถูกหัวหน้างานด่าแล้ว ก็แค่แรงงานราคาถูกจากเอเชีย ฟังไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรแค่ทำงานให้เร็วก็พอ วันนั้นเธอทำหน้าที่ขนของในครัวก้มหน้าก้มตาทำงาน ไม่มีใครช่วยพูดแทนเธอ และไม่มีใครรู้สึกว่าคำพูดนั้นมีปัญหาอะไร ราวกับว่านี่คือสิ่งที่เธอสมควรได้รับ เพียงเพราะเธอเป็นคนเอเชีย เพียงเพราะเธอเป็นแค่สาวน้อยรับจ้าง แต่ไม่มีใครรู้ว่า อีก2 เดือนต่อมาร้านอาหารแห่งนี้จะเปลี่ยนเจ้าของ และคนที่นั่งในตำแหน่งผู้ถือหุ้นรายใหญ่ที่สุดก็คือเธอ เธอไม่ได้ตอบโต้ไม่ได้โมโห แม้แต่สายตาก็ไม่มีแววต่อต้าน แต่เธอจดจำมันไว้ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เธอถูกดูถูก และก็คงไม่ใช่ครั้งสุดท้าย เพียงแต่ครั้งนี้เธอตั้งใจจะทำให้คนอื่นจดจำ คุณดูถูกฉันครั้งเดียวฉันจะทำให้คุณไม่มีวันเงยหน้าขึ้นมาได้อีกตลอดชีวิต ณิชายืนอยู่หลังประตูห้องครัวในมือยังคงถือสเต็กเนื้อวัว2 กล่อง ทั่วตัวเต็มไปด้วยไอเย็นและกลิ่นเนื้อ เธอเกือบจะลื่นล้ม ถึงจะรีบกล่าวคำขอโทษก็ไม่มีใครสนใจ เธอเป็นเหมือนอากาศธาตุในร้านนี้ ที่ไม่มีใครคิดจะชายตามอง ใบหน้าแบบเอเชีย ไม่ค่อยแสดงสีหน้า ทำงานเร็วพูดน้อย เวลา 7:30 น.ตามเวลาออสเตรเลีย ร้านอาหาร ติงซ่ง ดิงซองส์ เพิ่งเปิดประตู แต่ในครัวก็วุ่นวายสุดๆ แล้ว คนไม่พอใช้ออเดอร์เข้ามารัวๆ ใครทำพลาดก็โดนด่า ไม่มีใครมีเวลามาสนใจว่าเด็กสาวคนใหม่คือใคร เฮ้ ลุกหัวหน้าครัววัย40 กว่าปากคอร้อรายเสมอ เขาเคี้ยวหมากฝรั่งพลางจ้องมาที่ณิชา คนนั้นน่ะ ไปเติมของในห้องเย็นทำไมใช้อย่างนี้ พวกเอเชียเป็นแบบนี้กันหมดหรือไง คนเยอะแต่ประสิทธิภาพต่ำ ณิชาไม่พูดอะไรวางกล่องสเต็กลงบนโต๊ะเตรียมของแล้ว เดินจากไป ลุกยิ่งเสียงดังขึ้น ฟังไม่เข้าใจเหรือ ฉันบอกว่าเธอเป็นแรงงานราคาถูกจากเอเชีย เข้าใจหรือยัง ทั้งครัวเงียบกริบในบัดดล พ่อครัวสองสามคนเผยรอยยิ้มเยาะเย้ยอย่างคุ้นชิน ไม่มีใครช่วยเธอไม่มีใครรู้สึกว่าคำพูดนั้นแรงเกินไป ณิชายังคงเงียบเดินไปยกผักกล่องต่อไป วันนั้นเธอขนของต่อเนื่อง10 กว่าเที่ยว ยังช่วยคนอื่นล้างถังคราบน้ำมันอีก2 ถัง สิ่งที่ได้ตอบแทนกลับมามีเพียงประโยคเดียว วันนี้เธอโชคดีนะที่ไม่ทำอะไรพลาดใหญ่ๆ เธอกลับถึงหอพักก็4 ทุ่มครึ่งแล้ว ถุงเท้าเปียกชุ่มมือทั้งสองข้างพอง แม้แต่ข้าวก็ขี้เกียจจะอุ่น นั่งลงดื่มน้ำเย็นๆแล้วก็ล้มตัวลงนอนบนเตียง แต่โน้ตบุ๊กของเธอก็เปิดรออยู่บนโต๊ะนานแล้ว ไม่มีใครรู้ว่า จริงๆ แล้วเธอไม่ใช่สาวน้อยรับจ้างธรรมดา เธอคือคนที่บริษัทกองทุนส่งมา บริษัท Private Equity จากประเทศไทยที่เชี่ยวชาญด้านการลงทุนข้ามชาติ ส่งเธอมาแทรกซึมในร้านอาหารแฟรนไชส์ท้องถิ่นของออสเตรเลียแห่งนี้ ในฐานะพนักงานพาร์ทไทม์เพื่อสืบสวนเรื่องต้นทุนแรงงานและช่องโหว่ในการบริหารจัดการ เธอเคยเป็นที่ปรึกษาด้านการวิเคราะห์ที่อายุน้อยที่สุด เคยดูแลโปรเจกต์ใหญ่ๆ ทั้งโลจิสติกท่าเรือ การผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ และโมเดลการตลาดในสถานศึกษาต่างประเทศ แต่ครั้งนี้ เป็นครั้งแรกที่เธอต้องปฏิบัติภารกิจสืบสวนเบื้องต้น เพื่อการเข้าซื้อกิจการด้วยตัวเอง เธอไม่ได้บอกใครเกี่ยวกับตัวตนที่แท้จริง เธอสมัครวีซ่าท่องเที่ยวพ่วงวีซ่าทำงานชั่วคราว ยื่นเรซูเม่ผ่านเว็บไซต์ทางการ ดำเนินการทุกอย่างด้วยตัวเองสัมภาษณ์ด้วยตัวเอง ไม่มีใครใช้เส้นสายให้ไม่มีใครรู้ว่าเธอจะรายงานใคร เธออยากลองสัมผัสรสชาติของการถูกดูถูกด้วยตัวเอง ไม่ใช่ว่าเธอไม่รู้จักที่จะต่อต้าน เธอแค่รู้สึกว่ายังไม่ถึงเวลา หลังจากทำงานในร้านอาหารนี้ได้3 วันเธอสังเกตเห็นบางอย่าง ลุกมักจะเข้าไปแก้ไขข้อมูลผลงานของพนักงานในระบบรับออเดอร์เพื่อโอนโบนัสไปให้ญาติของตัวเอง บันทึกการรับสินค้าเข้าคลังไม่ตรงกับสต็อกจริงอย่างรุนแรงในห้องเย็นมีวัตถุดิบเสื่อมสภาพจำนวนมากที่ไม่ถูกบันทึกไว้ ผู้จัดการร้านจะปรับปรุงตารางงานของพนักงานทุกสัปดาห์อ้างว่าเพื่อประหยัดงบประมาณแต่ความจริงคือการกดขี่นักเรียนชาวเอเชียที่ทำงานพาร์ทไทม์ให้ได้ค่าแรงขั้นต่ำสุดแต่ทำงานหนักที่สุด และบริษัทแม่ของร้านอาหารแห่งนี้กำลังหาทางให้คนอื่นมาซื้อกิจการ แต่รายงานที่แสดงต่อสาธารณะกลับสวยหรูผิดปกติ นั่นหมายความว่าพวกเขาอาจกำลังตกแต่งบัญชีอย่างเป็นระบบ เธอไม่รีบร้อน ทุกวันหลังเลิกงานเธอก็จะรวบรวมข้อมูลถ่ายรูป เก็บหลักฐานแล้วอัปโหลดผ่านแพลตฟอร์มขนาดเล็กส่งให้สำนักงานใหญ่ เธอทำอย่างระมัดระวังไม่ให้ใครตื่นตูม และไม่เคยปรากฏตัวหรือพูดคุยกับผู้บริหารระดับสูง ใช้เพียงแพลตฟอร์มภายในเพื่อส่งข้อความ เธอรู้ว่านี่ไม่ใช่เรื่องของการถูกด่าว่าเพียงไม่กี่คำแล้วจะตอบโต้กลับไปได้ สิ่งที่เธอต้องการคือรอให้ถึงเวลาที่เหมาะสม แล้วถอนรากถอนโคนทั้งบริษัท วันที่ 5 ลุกก็สั่งให้เธอไปทำงานที่เคาน์เตอร์หน้าร้าน ภาษาอังกฤษเธอก็พอถูไถรับออเดอร์เป็นไหม อย่าทำให้ร้านเราขายหน้านัก ณิชาสวมผ้ากันเปื้อน จะลองดูค่ะ ผลคือตลอดช่วงเช้าเธอรับไป 86 ออเดอร์ ไม่มีความผิดพลาด ไม่มีการตกหล่น ประสิทธิภาพสูงกว่าพนักงานพาร์ทไทม์คนเดิมถึง 30% หัวหน้าหน้าร้านเหลือบมองเธอแล้วพึมพำเบาๆ ถ้าไม่ใช่เพราะหน้าตาแบบนั้นฉันคงนึกว่าถูกฝึกมาจากที่นี่โดยตรง ลุกเบ้ปาก เธอเคยเห็นสาวเอเชียฉลาดฉลาดทำงานแบบนี้ได้กี่คนกันเชียวเดียว ก็ทำได้ไม่กี่วันหรอก แต่ในคืนนั้นเอง ณิชาพบปัญหาที่ใหญ่กว่า ร้านอาหารมีอุปกรณ์ครัวชุดหนึ่งที่ลงทะเบียนในระบบว่าอยู่ระหว่างการอัปเกรดและบำรุงรักษา แต่ความจริงคือมันถูกทิ้งร้างมานานหลายปีแล้ว และบัญชีนี้ยังคงมีการเบิกจ่ายค่าบำรุงรักษาอยู่เรื่อยๆ เงินหายไปไหน หลังจากบันทึกข้อมูลเสร็จเธอก็เพิ่มหมายเหตุลงในบันทึกของเธอ อาจเกี่ยวข้องกับการยักยอกเงินตรวจสอบประวัติการติดต่อระหว่างซัพพลายเออร์กับหัวหน้าฝ่ายจัดซื้อ เธอทำทุกอย่างเงียบๆวันรุ่งขึ้น ก็ไปทำงานตามปกติ วันแล้ววันเล่าผ่านไป เธอทำงานสลับไปมาระหว่างห้องครัวเคาน์เตอร์หน้าร้านและคลังสินค้า ทำทุกอย่างไม่หาเรื่องใคร ลุกยิ่งมองเธอไม่ชอบหน้ามากขึ้นเรื่อยๆ ถึงขั้นเคยตะโกนเยาะเย้ยเธอต่อหน้าพนักงานทุกคน คนอย่างยายนี่เหมาะที่สุดกับการล้างห้องน้ำ ถ้าบริษัทไม่ขาดคนใครจะอยากจ้างกัน เธอได้ยินแต่ไม่สนใจ แต่ในวันนั้นเอง เธอได้ทำภารกิจประเมินเบื้องต้นทั้งหมดที่สำนักงานใหญ่มอบหมายเสร็จสิ้น ร้านอาหารแฟรนไชส์แห่งนี้มีช่องโหว่ทางการเงินมหาศาล มีการขูดรีดแรงงาน และมีข้อสงสัยเรื่องการปลอมแปลงรายได้ หากปล่อยให้ระบบนี้ดำเนินต่อไปอีกครึ่งปี ส่วนของผู้ถือหุ้นจะถูกลดทอนลงไปอีก และผู้ควบคุมหลักจะสูญเสียอำนาจต่อรองกับภายนอกโดยสิ้นเชิง เธอคลิกส่ง1 สัปดาห์ต่อมา ติงซ่งได้รับจดหมายแจ้งการเข้าซื้อกิจการอย่างเป็นทางการ และตัวแทนที่สำนักงานใหญ่ส่งมาประจำที่ออสเตรเลีย ก็คือเธอณิชา การแต่งตั้งนี้เป็นความลับ จนกว่าการเจรจาขั้นสุดท้ายจะสิ้นสุดลงเธอก็ยังคงเป็นสาวน้อยรับจ้างที่ขนสเต็กกวาดพื้น และถูกด่าว่าเป็นแรงงานราคาถูกจากเอเชีย เธอยังคงไปทำงาน ถึงขั้นอาสาช่วยคนอื่นล้างเครื่องดูดควัน ใบหน้าของเธอเรียบเฉยแต่ในใจกลับรู้ดี สิ่งที่เธอต้องการไม่ใช่แค่คำขอโทษ แต่เธอต้องการให้คนพวกนี้ได้รู้ ใครกันแน่ที่ยืนอยู่ชั้นบนและมองดูชะตากรรมของพวกเขา ณิชานั่งอยู่มุมห้องเก็บของ ตรวจนับสต็อกสำรองทีละขวดเทียบกับตารางในมือ เธอไม่ส่งเสียงใดๆ ข้างๆมีพนักงานชายสองสามคนกำลังสูบบุหรี่คุยกันทำเหมือนเธอเป็นอากาศธาตุ ช่วงนี้ลุกอารมณ์ฉุนเฉียวเป็นพิเศษ ไม่รู้ว่ามีปัญหาชีวิตส่วนตัวหรือสัมผัสได้ถึงทิศทางลมที่เปลี่ยนไป เขาเดินเร็วและพูดจายิ่งก้าวร้าวขึ้น เธอคนไทยนั่นน่ะ บ่ายนี้ไม่ต้องมาแล้ว เดี๋ยวจะมีพนักงานพาร์ทไทม์คนใหม่เข้ามา เธอสอนงานเขาด้วย ณิชาไม่ได้เงยหน้าขึ้น ขั้นตอนการทำงานฉันไม่เคยเรียนมาค่ะ ฉันเป็นแค่คนทำงานจิปาถะ อย่ามาแกล้งทำเป็นไม่รู้ งานแค่นี้เธอจะทำไม่เป็นได้ยังไง ไหนว่าพวกเธอฉลาดหลักแหลมกันนักไม่ใช่เหรอ เธอไม่ได้ตอบอะไรหันไปทำงานนับของต่อลุกแค่นเสียงเย็นชาแล้ว เดินจากไปในปากยังพึมพำว่า เห็นหน้าแล้วหงุดหงิดชะมัด น่ารำคาญจริงๆ คืนนั้นณิชากลับมาถึงห้องเช่าบนคอมพิวเตอร์ของเธอมีอีเมลลับภายในฉบับใหม่ ผู้บริหารระดับสูงของออสเตรเลียปฏิเสธการขายกิจการโดยสมัครใจ ขณะนี้ขอให้คุณใช้มาตรการบังคับเพื่อผลักดันให้มีการปรับโครงสร้างคณะกรรมการบริษัท ขอให้คุณเตรียมข้อมูลในฐานะตัวแทนที่ได้รับการแต่งตั้งชั่วคราว เธอจ้องมองข้อความนั้นข้อนิ้วเกร็งแน่นก่อนจะพิมพ์ตอบกลับไป ให้พวกเขามาที่ร้านในวันพฤหัสบดีช่วงบ่ายได้เลย ฉันจะรอรับ เธอนั่งเงียบๆอยู่ข้างเตียงครู่หนึ่งก่อนจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาส่งข้อความเสียงถึงรุ่นพี่สมัยมหาวิทยาลัย พี่คะถ้าวันพฤหัสบดีนี้พี่ว่างพอดีอย่าลืมแวะมาทานข้าวที่ร้านที่ฉันทำงานนะคะจะมีอะไรสนุกๆให้ดู วันนั้นคือวันพฤหัสบดี เวลา 10 โมงเช้าของวันพฤหัสบดีทุกอย่างในร้านยังคงเป็นปกติ ณิชากำลังเช็ดกระจกอยู่นอกร้านไม่มีใครสนใจเธอ ชายในชุดสูทสีดำคนหนึ่งเดินเข้ามาพูดคุยกับพนักงานต้อนรับเล็กน้อยบอกว่าจองโต๊ะไว้ จากนั้นคนที่สองคนที่สามก็ทยอยมาถึงทุกคนสวมชุดสูทเรียบกริบดูไม่เหมือนมาทานข้าวแต่เหมือนจะมาจัดงานแถลงข่าวมากกว่า ลุกโผล่หัวออกมาจากครัวพูดอย่างไม่สบอารมณ์ ทำบ้าอะไรกันวะ กลุ่มคนใส่สูทมาทำอะไรที่นี่ตอนกลางวัน นึกว่าตัวเองมาประเมินดาวมิชลินหรือไง ลิซ่าผู้จัดการร้านกระซิบเตือนเขาเบาๆ อย่าพูดจาพล่อยๆนะคะได้ยินว่าพวกเขาเป็นคณะผู้ประเมินภายนอกจากกลุ่มบริษัทค่ะ ลุกทำหน้าเหยียดหยาม ประเมินหาอะไรเรื่องของออสเตรเลียเราจะให้พวกนั้นมายุ่งทำไม เวลา 12 นาฬิกา ตรง ลิซ่าได้รับโทรศัพท์ให้เรียกรวมพนักงานชั่วคราวไปที่หลังครัวเพื่อประชุมด่วน เธองุนงงแต่ก็เรียกทุกคนเข้าไปประตูเพิ่งปิดได้ไม่ถึง5 นาที กลุ่มคนแปลกหน้าก็มายืนอยู่กลางโถงหน้าร้าน และณิชาในตอนนี้ได้ถอดผ้ากันเปื้อนออกแล้ว และไปยืนอยู่ท่ามกลางพวกเขา ลุกเดินออกมาจากหลังครัวพอเห็นเธอสีหน้าก็เปลี่ยนไปทันที เธอไปยืนตรงนั้นทำไม ณิชามีสีหน้าเรียบเฉยแต่เสียงกลับชัดเจน ฉันคือตัวแทนที่ได้รับมอบหมายในโครงการเข้าซื้อกิจการของติงซ่ง และเป็นหัวหน้าทีมประเมินการเข้าซื้อกิจการชั่วคราวในปัจจุบัน ทั้งร้านเงียบกริบ หน้าของลิซ่าซีดเผือดแทบจะยืนไม่ไหว ลุกยืนตะลึงไป3 วินาทีเต็มก่อนจะเค้นเสียงออกมาได้ เธอพูดเรื่องตลกอะไรของเธอ ณิชาหยิบเอกสารแต่งตั้งที่พิมพ์ออกมา ซึ่งมีทั้งตราประทับลายเซ็น และเอกสารรับรองจากสมาคมผู้สอบบัญชีรับอนุญาตของออสเตรเลีย เธอหันไปพูดกับพนักงานที่อยู่ตรงนั้น หลังจากนี้จะมีการตรวจสอบบุคลากรและการเงิน ขอให้ทุกคนให้ความร่วมมือชั่วคราว จะไม่กระทบเวลาทำงานของพวกคุณ แล้วเธอก็หันไปทางลุก คุณถูกจัดอยู่ในกลุ่มที่ต้องถูกตรวจสอบเป็นพิเศษ ด้วยเหตุผลคือบันทึกทางการเงินผิดปกติ มีข้อร้องเรียนจากพนักงานจำนวนมากและข้อมูลไม่ตรงกับความเป็นจริง บริษัทจะเริ่มกระบวนการพักงานคุณชั่วคราวเพื่อรอการสอบสวนจากสำนักงานใหญ่ ใบหน้าของลุกแข็งทื่ออ้าปากค้างแต่พูดอะไรไม่ออกสักคำ ไม่มีใครคาดคิด ว่าเด็กสาวชาวไทยที่คอยขนของในครัวล้างห้องน้ำอยู่ตลอด จะกลายเป็นหนึ่งในผู้กุมอำนาจหลักของการเข้าซื้อกิจการครั้งนี้ พนักงานชายสองสามคนในร้านมองหน้ากันทันทีมีคนหนึ่งพึมพำเบาๆ เธอแสดงได้เนียนเกินไปแล้วนะ กลุ่มผู้บริหารในชุดสูทเริ่มตรวจสอบเอกสารเช็คอุปกรณ์แม้กระทั่งสมุดบัญชี หลังร้านก็ถูกนำออกมาตรวจสอบ ลุกพยายามจะเข้าไปคว้าแต่ถูกกันไว้ คุณไม่มีสิทธิ์แตะต้องของพวกนี้แล้วกรุณาออกไปจากที่นี่ เขายืนนิ่งหน้าแดงกำมือสั่น ด้วยความโกรธตะโกนลั่น นี่มันตัวตนปลอม ฉันไม่เชื่อ ณิชาจ้องมองเขาน้ำเสียงยังคงราบเรียบ คุณจะโทรศัพท์ไปถามสำนักงานใหญ่ก็ได้ แต่ก่อนหน้านั้นคุณต้องออกจากอาคารนี้ไปก่อน ลุกสบถด่าลั่นก่อนจะถูกลากตัวออกจากร้านไป เขายังเขวี้ยงแก้วน้ำเปล่าทิ้งที่นอกร้านตะโกนเหมือนคนบ้า ใหญ่นั่นเป็นนักต้มตุ๋น เขาแสดงละคร ฉันรู้จักคนแบบนั้นดี ก็แค่คนจนที่รีบมาเล่นเกมอำนาจ ประตูค่อยๆปิดลงบดบังเสียงประโยคสุดท้ายของเขา การประชุมภายในดำเนินไป4 ชั่วโมงทีมเข้าซื้อกิจการตรวจพบบัญชีที่ผิดปกติ 18 รายการ ข้อมูลพนักงานไม่ตรงกับที่ลงทะเบียนกับรัฐบาล และหลักฐานที่ชัดเจนเกี่ยวกับการตั้งเบิกค่าใช้จ่ายจากซัพพลายเออร์ที่เป็นเท็จ7 รายการ ผู้บริหารระดับสูงของร้านทั้งหมด ยกเว้นลิซ่าถูกขึ้นบัญชีสอบสวน และในคืนนั้นณิชาก็ได้รับการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการให้เป็น หัวหน้าฝ่ายปรับโครงสร้างการดำเนินงานของกลุ่มบริษัทในออสเตรเลียที่จัดตั้งขึ้นใหม่ ด้วยการถือหุ้น 10% เธอกลายเป็นหนึ่งในผู้ควบคุมที่แท้จริง เวลา4 ทุ่มกว่าร้านอาหารกลับมาเปิดให้บริการอีกครั้ง พนักงานไม่กล้ามองหน้าเธอตรงๆ ได้แต่แอบมองจากไกลๆแล้วซุบซิบกัน เธอไม่ได้แสดงความภาคภูมิใจไม่ได้อวดอ้างผลงาน แค่ถอดเสื้อสูทออกแล้วเดินเข้าไปในครัวอีกครั้ง เพื่อทำอาหารล็อตสุดท้ายให้เสร็จ มีคนแอบถามเธอว่าทำไมยังทำงานอยู่ คนข้างๆกระซิบตอบ ได้ยินว่าเธอแค่เข้ามารับช่วงต่อชั่วคราว ยังไม่ได้ลาออกอย่างเป็นทางการ จริงๆ แล้วไม่มีใครรู้ ที่เธอยังอยู่ทำงานต่อไม่ใช่เพราะสถานะยังไม่เปลี่ยน แต่เธอต้องการให้ทุกคนได้เห็นกับตา ว่าสาวน้อยรับจ้างที่พวกเขาเคยดูถูกในวันนั้นวันนี้ยืนหยัดส่งพวกเขาออกไปได้อย่างไร ต่อมามีพนักงานคนหนึ่งเขียนจดหมายขอบคุณฉบับนิรนามส่งไปยังสำนักงานใหญ่ บอกว่าณิชาได้ล้างพิษที่นี่ไปหนึ่งครั้งและยังทิ้งท้ายประโยคหนึ่งไว้ พวกคุณมองเขาเป็นแค่เครื่องมือแต่เขากลับพลิกโต๊ะเครื่องมือของพวกคุณจนคว่ำ ณิชาได้เห็นจดหมายฉบับนี้เช่นกันแต่ไม่ได้ตอบอะไร เธอเพียงแค่ก้มหน้ายิ้มเล็กน้อยแล้วก้มหน้าก้มตาอ่านเอกสารต่อไป เพื่อเตรียมตัวประชุมกับคณะกรรมการในวันรุ่งขึ้น เธอไม่มีเวลามองย้อนกลับไป เพราะเธอรู้ว่าก้าวต่อไปคือสงครามที่แท้จริง ในย่านธุรกิจใจกลางเมืองเมลเบิร์น ห้องประชุมสำนักงานใหญ่ของกลุ่มบริษัท ติงซ่ง ประจำออสเตรเลีย นี่คือห้องที่น้อยคนนักจะกล้าก้าวเข้ามาตามอำเภอใจ คนที่นั่งอยู่ที่นี่ปกติแล้ว ไม่ใช่ผู้จัดการใหญ่ ก็เป็นรองประธานหรือไม่ก็เป็นหุ้นส่วนที่ดำรงตำแหน่งกรรมการ วันนี้ที่นั่งด้านซ้ายติดหน้าต่างมีใบหน้าที่คุ้นเคยนั่งอยู่ เธอสวมชุดสูทสีดำรวบผมตึง เบื้องหน้ามีรายงานที่จัดเตรียมไว้อย่างดี และแผนผังโครงสร้างผู้ถือหุ้นของบริษัทในออสเตรเลีย เธอชื่อ ณิชา 2 สัปดาห์ก่อนเธอคือพนักงานชั่วคราวที่ล้างจานถูพื้นอยู่ในครัวของร้านนั้น ตอนนี้เธอคือหัวหน้าทีมปรับโครงสร้างและเป็นหนึ่งในกรรมการที่ได้รับการแต่งตั้งชั่วคราวของกลุ่มบริษัท ถือหุ้น 10% ในภูมิภาคออสเตรเลีย ก่อนการประชุมจะเริ่มมีบางคนยังไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร จนกระทั่งเธอเอ่ยปากประโยคแรก ทั้งห้องก็เงียบกริบ ปัญหาของกลุ่มบริษัทในขณะนี้ไม่ใช่การหดตัวของตลาด แต่อยู่ที่โครงสร้างภายในที่ควบคุมไม่ได้แล้ว ทั้งการตกแต่งบัญชีการทุจริต ในการจ้างงานการที่สาขาหลอกลวงสำนักงานใหญ่การรั่วไหลระดับนี้ ถ้าสำนักงานใหญ่รู้ช้าไปอีกครึ่งปี สิ่งที่เราซื้อมาจะไม่ใช่แค่ธุรกิจ แต่จะเป็นกองขยะที่วางระเบิดเวลาเอาไว้แล้ว เธอพูดไม่เร็วแต่ไม่มีคำพูดใดไร้สาระ หลังจากจบการวิเคราะห์ส่วนแรก กรรมการคนหนึ่งขมวดคิ้วถาม คุณรู้เรื่องละเอียดขนาดนี้ได้อย่างไร ณิชายื่นรายงานการสืบสวนให้ ฉันทำงานอยู่ในสาขาหน้าร้านมา2 เดือนเต็มข้อมูลทั้งหมด ฉันตรวจสอบด้วยตัวเอง ชายคนนั้นรับรายงานไปเปิดดูครึ่งนาที ต่อมาก็พยักหน้าไม่พูดอะไรอีก อีกคนข้างๆพึมพำเบาๆ ไม่ใช่แค่ตรวจสอบละเอียดนะเขารู้ไปถึงกระทั่งว่าใจคนมันแตกสลายกันได้อย่างไร การประชุมครั้งนั้นกินเวลา4 ชั่วโมงณิชาแทบจะเป็นคนพูดอยู่ตลอด เธอพูดตั้งแต่กระบวนการไปจนถึงต้นทุน จากการจัดการไปจนถึงวัฒนธรรมองค์กร จากสภาพจิตใจของพนักงานไปจนถึงสายใยการทุจริตในโครงสร้างบุคคล ไม่มีใครขัดจังหวะเธอไม่มีใครกล้าแทรก เธอไม่ได้กำลังรายงาน แต่กำลังเปิดแผลขององค์กร ทุกตัวเลขที่เอ่ยมามีคนอยู่เบื้องหลัง ทุกรายการบัญชีมีเรื่องราวเน่าเฟะซ่อนอยู่ เมื่อเธอพูดจบหน้าสุดท้าย ทั้งห้องประชุมไม่มีใครพูดอะไร รองประธานคนหนึ่งถามด้วยเสียงที่เบามาก คุณทำได้อย่างไรถึงรวบรวมคนมากมายขนาดนี้ได้ ณิชายิ้มเล็กน้อย ฉันไม่ได้รวบรวมพวกเขาค่ะฉันแค่กวาดพื้นล้างจานอยู่ข้างๆแล้วฟังพวกเขาด่าคนอื่นเท่านั้นเอง ในวินาทีนั้นมีบางคนเพิ่งตระหนักได้เป็นครั้งแรก เธอไม่ได้โผล่มาอย่างกระทันหัน เธออยู่ตรงนั้นมาตลอดแค่ไม่มีใครมองเห็นเธอเท่านั้นเอง หลังการประชุมกรรมการอาวุโสคนหนึ่งเรียกเธอไว้ หลายปีที่ผ่านมา พวกเรายอมรับตามตรงว่าค่อนข้างมีอคติกับทีมงานจากประเทศไทยของพวกคุณ ณิชาทำหน้าเรียบเฉย อคติไม่ใช่ปัญหาคาดการไม่ยอมเปลี่ยนแปลงต่างหากที่เป็นปัญหา อีกฝ่ายชะงักไปครู่หนึ่งก่อนจะหัวเราะอย่างกระอักกระอ่วน ต่อไปนี้ถ้าคุณมีปัญหาอะไรที่นี่พูดกับผมโดยตรงได้เลยนะ เธอพยักหน้าไม่ได้เกรงใจ นี่ไม่ใช่การแสดงความเป็นมิตรนี่คือความจริง หลายปีที่ผ่านมาทีมไทยถูกมองข้ามมาตลอดไม่ใช่เพราะความสามารถไม่พอ แต่เพราะไม่ได้อยู่ในวงใน และครั้งนี้ณิชาคือตัวแทนของกลุ่มคนที่อยู่นอกวงในที่ฝ่าเข้ามานั่งร่วมโต๊ะเล่นไพ่ได้ด้วยตัวเอง2 วันต่อมา ติงซ่งออกประกาศ ผู้บริหารระดับสูงของบริษัทในออสเตรเลียถูกปรับเปลี่ยนตำแหน่งทั้งหมด เนื่องจากความผิดพลาดในการบริหารจัดการ กลุ่มบริษัทได้ทำการปรับปรุงโครงสร้างภายในเสร็จสิ้นในอนาคตจะบริหารงานชั่วคราว โดยคณะกรรมการปรับโครงสร้างชุดใหม่ วันที่ประกาศออกมากลุ่มแชทของพนักงานทั่วออสเตรเลียแทบระเบิด จริงเหรอ ผู้หญิงไทยคนนั้นได้เป็นหัวหน้าใหญ่แล้วเหรอ ตอนอยู่ร้านเรา เธอยังเคยช่วยฉันล้างพัดลมระบายอากาศอยู่เลย ตอนนั้นโดนลุกด่าซะขนาดนั้นยังไม่ปริปากสักคำ ตอนนี้กลับได้นั่งตำแหน่งนั้นซะแล้ว มีคนเยาะเย้ยนี่แหละการเมืองเส้นใหญ่แน่นอน แต่คนส่วนใหญ่กลับพูดประโยคหนึ่ง เธอไม่ได้พึ่งเส้นสายเธอสู้มาด้วยตัวเอง หลายวันนั้นโทรศัพท์ของณิชาดังไม่หยุด มีคนอยากจะขอโทษเธอมีคนอยากจะสร้างสัมพันธ์ใหม่ บางคนถึงกับส่งข้อความมาตรงๆว่า ตอนนั้นที่ผมไม่ได้ช่วยคุณพูดตอนนี้เสียใจจริงๆ เธอไม่ได้ตอบเธอไม่มีเวลาตอบ เธอเก็บกดอารมณ์ทุกอย่างไว้แล้วมุ่งหน้าทำงานต่อไป แต่ผู้ช่วยของเธอรู้ดี ว่าทุกคืนเธอยังคงกลับไปที่ห้องเช่าเล็กๆห้องเดิม ยังคงทำอาหารกินเอง ยังคงนั่งกินบะหมี่ถ้วยอยู่ข้างเตียงพลางดูตารางข้อมูล เธอบอกว่าฉันจะอยู่ที่นี่อีกสักพักเพื่อให้ตัวเองจดจำว่าเดินมาถึงจุดนี้ได้อย่างไร ลุกไม่ปรากฏตัวที่สาขาไหนอีกเลย ข่าวคราวสุดท้ายที่ได้ยินเกี่ยวกับเขาคืออีเมลฉบับหนึ่งจากสำนักงานใหญ่ แจ้งว่าเขาถูกถอดชื่อออกจากบริษัทอย่างถาวรและห้ามเข้าทำงานในบริษัทลูกใดๆในเครือ อีเมลฉบับนี้ไม่ได้ลงชื่อแต่รูปแบบเหมือนกับที่เธอเคยเขียนตอนอยู่หน่วยงานเดิมแป๊ก วันนั้นเธอนั่งอยู่ในห้องทำงานพิมพ์อีเมลฉบับนั้นออกมา ใช้ปากกาเขียนประโยคหนึ่งที่มุมขวาล่าง คุณเคยบอกว่าฉันเหมาะแค่กับการล้างห้องน้ำ ตอนนี้ฉันเชิญคุณออกจากตึกทั้งหลัง แล้วเธอก็ค่อยๆพับกระดาษแผ่นนั้นเก็บไว้ในลิ้นชัก ไม่พูดถึงมันอีกเลย3 เดือนต่อมาสำนักงานใหญ่จัดประชุมคณะกรรมการแบบปิด หัวข้อคือการปฏิรูปในออสเตรเลีย สรุปผลและการแต่งตั้งบุคลากรในลำดับถัดไป มีเก้าอี้สองตัวว่างอยู่ ผู้บริหารระดับสูงคนหนึ่งเสนอว่า ผมคิดว่าเราควรให้ณิชาดำรงตำแหน่งในทีมปรับโครงสร้างต่อไปและเข้าร่วมเป็นกรรมการของภูมิภาคอย่างเป็นทางการ มีคนพยักหน้า เธอทำได้ดีเยี่ยมจริงๆ แต่ก็มีคนลังเล เธอจะเด็กเกินไปหรือเปล่า อายุยังไม่ถึง 30 เลย ทันใดนั้นณิชาก็พูดขึ้น พวกท่านกลัวว่าฉันอายุน้อยกลัวว่าฉันจะทำได้ไม่ดีหรือกลัวว่าฉันจะทำได้ดีเกินไปคะ ทั้งห้องประชุมเงียบกริบ กรรมการที่ลังเลเมื่อครู่นิ่งไปสักพักแล้วพูดว่า คุณจะนั่งตำแหน่งนี้ผมไม่มีความเห็น มติเป็นเอกฉันท์ คืนวันที่การแต่งตั้งอย่างเป็นทางการลงมา ณิชาไม่ได้ฉลองไม่ได้ไปทานข้าวกับเพื่อน เธอนั่งอยู่ที่ร้านกาแฟเก่าๆแห่งหนึ่งริมหน้าต่างสั่งนมอุ่นหนึ่งแก้ว แล้วส่งข้อความสั้นๆ ถึงพ่อของเธอที่ประเทศไทย ข้อความมีเพียงสองประโยค พ่อคะหนูได้เป็นกรรมการแล้วณต่อไปถ้าใครบอกว่าหนูเป็นแค่สาวน้อยรับจ้างพ่อก็โยนชื่อหนูใส่หน้าเขาได้เลย พ่อของเธอตอบกลับมาเพียงคำเดียว ดี เรื่องราวนี้ไม่มีเสียงปรบมือในฉากไคลแม็กซ์ไม่มีน้ำตาแห่งความยินดีในตอนจบ เธอไม่ได้แก้แค้นใครไม่ได้ออกมายืนสั่งสอนใคร เธอแค่เดินเข้าไปนั่งลงแล้วทำงานที่ควรทำทีละอย่างจนเสร็จ เธอไม่ได้โอ้อวดและไม่เคยลืมกลิ่นในห้องครัววันนั้น ลมหนาวและคำพูดของลูกที่ว่า แรงงานราคาถูกจากเอเชีย เธอจำได้แต่ไม่โกรธอีกต่อไปแล้ว เพราะเธอได้ยืนอยู่ในตำแหน่งนั้นแล้ว และคนเหล่านั้นที่เคยดูถูกเธอต้องเงยหน้าขึ้นมาจึงจะมองเห็นเธอ ในโลกนี้มักจะมีคนที่ดูถูกคุณเสมอ เพียงเพราะคุณมาจากครอบครัวธรรมดาพูดจาติดสำเนียงหรือทำงานในระดับล่างสุด แต่พวกเขาลืมไปว่า คนเราทนความลำบากได้มากเท่าไหร่ก็จะยิ่งสั่งสมความกล้าแกร่งได้มากเท่านั้น การที่คุณก้มหน้าทำงานไม่ได้แปลว่า คุณยอมจำนนเสมอไปแต่มันอาจเป็นการสั่งสมพลังอยู่ก็ได้ เหมือนกับณิชาไม่มีใครคาดคิด ว่าสาวน้อยรับจ้างในครัวที่ถูกด่าว่าเป็นแรงงานราคาถูก จะหันกลับมานั่งในตำแหน่งกรรมการแล้ว ค่อยๆส่งคนที่เคยดูถูกเธอออกไปทีละคนอย่างเงียบๆ ดังนั้นอย่ากลัวที่จะถูกดูถูก ทุกวันที่คุณกัดฟันทนสู้คือการปูทางไปสู่ความสำเร็จในอนาคต ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้และอยากจะปรบมือให้กับทุกคนที่ใช้ชีวิตอย่างตั้งใจ ยินดีต้อนรับสู่การกดไลค์และติดตาม และแสดงความคิดเห็นบอกเราว่า คุณเคยเป็นคนที่ถูกดูถูกคนนั้น หรือไม่แล้วคุณผ่านมันมาได้อย่างไร